EP 9 วีนัทหันหน้าไปทางอื่นขณะที่ยื่นมือออกไปเพื่อจะช่วยเขาปลดปล่อยเหมือนอย่างที่เคยทำหมับอวีนัทสะดุดลมหายใจวูบ รีบหันมามองเขามือน้อยที่เกือบจะกำแก่นกายใหญ่ถูกหยุดไว้ด้วยมือของชายหนุ่ม ไม่เอามือเอาปากอมสิ เขาบอกเสียงพร่าสั่นมากกว่าเดิม ว่าไงนะ วีนัทร้องเสียงหลงเขาไปรู้มาได้ยังไงว่านอกจากจะใช้มือในการช่วยปลดปล่อยแล้วปากนิ่มๆของผู้หญิงก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่จะช่วยเขาได้ ทำแบบนี้ไง เสือหนุ่มล้วงเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดคลิปโป๊ให้หญิงสาวดู นี่นายแอบดูคลิปโป๊เหรอ วีนัสตาโตเข้าใจทุกอย่างกระจ่างชัดดูบอลแบบนี้สินะ อมข้าสิเร็วเถอะข้าจะกลายร่างเป็นเสือแล้วนะ เสือยัดมือถือเข้ากระเป๋าเสื้อตามเดิมแก่นกายปวดหน่วงเต็มที่ แดดได้วีนัทเอ่ยเสียงสั่น รีบคุกเข่าลงให้ใบหน้าอยู่ตรงตำแหน่งหน้าขาของชายหนุ่มอย่างพอเหมาะพอเจาะ ส่วนนั้นขอเฝ้าเขาผงาดชี้หน้าเธอจนรู้สึกร้อนเผาไปทั้งหน้าสองแก้มแดงก่ำหญิงสาวกลืนน้ำลายเหนียวหนืดลงคอหัวใจเธอเต้นรัวราวกับกลองตีเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เธอจะทำออรันเซ็กให้กับผู้ชาย ใน YouTube จะตัดฉากบนเตียงการเข้าพระเข้านางออกทั้งหมดทั้งนี้หากผู้ฟังต้องการอรรถรสแบบฟินๆแนะนำให้ตามไปอ่านเรื่องเต็มในธัญวลัยตามลิงก์ด้านล่างที่ให้ไว้ อึก อื้อ วีนัสส่งเสียงครางเล็ดลอดออกมาแผ่วๆทั้งปากทั้งเรียวลิ้นของเสือหนุ่มก่อเกิดความหวานซ่านลึกแผ่กระจายไปทั่วทั้งร่าง วีนัสเสืออยู่ที่ไหนกัน เสียงเรียกหาของพี่ดีดีดังลั่นอยู่นอกประตูคนทั้งคู่จึงผละห่างออกจากกันด้วยความตกใจ วีนัสใบหน้าแดงก่ำรีบเดินออกจากห้องเก็บของปล่อยให้เสือหนุ่มรีบดึงกางเกงขึ้นให้เรียบร้อย วีนัส ดีดียิ้มร่าเข้ามาหา เขาเดินตามหาหล่อนจนทั่วทั้งสตูดิโอ เจ้ตามหาหนูจนลากแล้วนี่มาทำอะไรแถวนี้แล้วพระเอกเสือของเจ้ล่ะ เพิ่งจะถามออกไปคนที่เขาถามถึงก็เดินออกมาจากห้องเก็บของดีดีจึงต่อด้วยความสงสัยว่า เธอสองคนมาทำอะไรกันในห้องนี้ คือ วีนัทรู้สึกกระดากอายที่จะพูดแต่เสือกลับตอบหน้าตาเฉยว่า อมดูดแล้วก็จูบกัน นี่นายเสือ วีนัทแทบอยากจะกรีดอายจนแทบจะมุดแผ่นดินหนี อุ้ยตายแอบมาซ้อมบทนี่เองไว้มีอมมีดูดอีก ดีดี้ปิดปากหัวเราะคิกคักอย่างชอบใจ เอาโทรศัพท์ของนายมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ วีนัทพยายามจะคว้าเอาโทรศัพท์มาจากเสือหนุ่มเพราะคลิปบ้าๆในโทรศัพท์นั่นทำให้เธอต้องเสียความบริสุทธิ์ทางปากแต่เขากลับเหวี่ยงตัวหลบเธอจึงคว้าได้เพียงอากาศ พี่ดีดีช่วยผมด้วยครับวีนัทจะยึดโทรศัพท์ผมไป เสือใช้ร่างสูงใหญ่ของดีดี้เป็นเกราะกำบังพลางร้องขอความช่วยเหลือคล้ายกับเด็กโดนรังแก อะไรกันวีนัทเล่นเป็นเด็กๆไปได้เธอจะไปยึดเอาโทรศัพท์ในเสือเขาไปทำไม ดีดี้ออกปากช่วยพระเอกสุดรักในสังกัด ก็เพราะเขาแอบดูคลิปโป๊ในโทรศัพท์นะสิดูเสร็จก็ยัง เธอยั้งปากได้ทันก่อนที่จะหลุดปากออกมาว่าดูเสร็จก็บังคับให้เธอทำตามคลิปโป๊นั่น ฮ่าฮ่าโทษเอ้ยวีนัทเรื่องแค่นี้เองผู้ชายทุกคนเขาก็ดูคลิปโป๊กันทั้งนั้นไปไปไปเข้าฉากต่อได้แล้ว ดีดี้ดึงมือทั้งคู่ให้รีบเดินกลับไปยังกองถ่ายละคร เมื่อทั้งสามคนเดินออกไปแล้วถาผู้จัดการส่วนตัวของพิงกี้ก็ออกมาจากมุมตึก เขาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่างและได้ยินอย่างชัดเจนเธอจึงนำเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้พิงกี้ฟังอย่างละเอียด แน่ใจนะว่านางเด็กวีนัทนั่นกำลังคั่วอยู่กับไอ้พระเอกคนป่านั่น พิงกี้ถามมาย้ำใช่แน่นอนพี่ได้ยินเสียงครางแว่วๆมาจากในห้องเก็บของแต่ยังไม่ทันจะผลักเข้าไปดูอีดีดีก็โผล่หัวออกมาเสียก่อนไม่งั้นพวกเราได้คลิปเด็ดมาประจานพวกมันแล้ว ถาบอกอย่างมุ่งร้าย ฮือฮืออย่าเพิ่งใจร้อนไปแฉมันตอนนี้จะไปสนุกอะไรรอให้พวกมันบินขึ้นไปให้สูงสูงและเมื่อไหร่ที่พวกมันเผลอเราก็ค่อยกระชากมันลงมาแล้วเหยียบมันให้จมดินซะฮ่าฮ่า พิงกี้หัวเราะออกมาอย่างสะใจราวกับว่าสิ่งที่เธอหวังเอาไว้ในใจได้เกิดขึ้นแล้ว จริงด้วยน้องพิงกี้ของพี่ถาฉลาดที่สุดสวยที่สุด ถาพูดประจบพิงกี้แววตาของเขาทั้งลุ่มหลงและเทิดทูนดาราของตน1 เดือนต่อมา หลังจากละครเรื่องสมิงดุปล่อย on air ได้เพียง5 ตอน ละครก็ทำเรตติ้งสูงที่สุดในประวัติการถึง 12.00 ทั้งสปอนเซอร์โฆษณา ทั้งรายการเกมโชว์หรือแม้กระทั่งทอล์กโชว์ต่างติดต่อพระเอกนางเอกให้ไปร่วมรายการ ได้ค่ะได้เดี๋ยวเจ๊จัดคิวให้นะจ๊ะ ดีดี้คุยโทรศัพท์ยิ้มหน้าบานตั้งแต่วีนัทกับเสือดังเป็นพลุแตก เขาก็คอยรับโทรศัพท์จัดสรรคิวงานให้สองคนนั้นจนมือเป็นระวิง แม้จะเหนื่อยแต่เขาก็สุขใจเพราะงานเข้ามามากเท่ากับเงินที่มากขึ้นเป็นเท่าทวีคูณด้วยเช่นกัน อุ๊ยถ้าค่าตัว7 หลักได้แน่นอนเจ้าว่างทั้งคู่แน่จะอีก ดีดี้ต่อรองค่าตัวดาราในสังกัดกับทางบริษัทโฆษณาเขาแยกตัวออกมาคุยงานที่บริเวณโต๊ะนั่งเล่นริมระเบียงชั้น2ของสตูดิโอเนื่องจากบริเวณนี้คนไม่พลุกพล่านจึงทำให้คุยงานได้สะดวกกว่า ได้จ้าด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งจ้า เมื่อเจรจางานเสร็จเขาก็บันทึกคิวงานลงใน iPad จากนั้นก็ผุดลุกขึ้นอย่างรวดเร็วโดยไม่ทันระวังจึงชนเข้ากับบุรุษร่างกำยำเข้า ตุบ ไอ้หอยขมกหกเขมรตาเถนกินกล้วย ดีดี้อุทานคำหยาบออกมาแรงชนนั้นทำให้เขาแทบจะหงายหลังแต่โชคดีที่บุรุษร่างกำยำคนนั้นคว้าแขนดีดี้เอาไว้ได้ทัน บุรุษร่างกำยำสูงใหญ่กว่าดีดี้ส่งสายตาหวานฉ่ำพร้อมกับเอ่ยเสียงทุ้มนุ่มหูว่า ขอโทษครับ เขาเอ่ยขอโทษดีดี้ก่อนทั้งที่ไม่ได้เป็นคนผิด ดีดี้มองผู้ชายที่จับแขนล่ำๆของตนไว้ไม่ให้ล้มตาเยิ้ม เพราะเขาเป็นคนรูปร่างหน้าตาหล่อเข้มสีผิวเข้มแถมกล้ามเป็นมัดๆสเปคน่าลากเข้าห้องที่สุด ไม่เป็นไรค่ะดีดี้ผิดเองที่เดินไม่ระวังขอบคุณนะคะที่ช่วยจับดีดี้เอาไว้ไม่ให้ล้ม ดีดี้ดัดเสียงสองให้ฟังดูคล้ายผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักๆพร้อมกับส่งสายตาให้เขาอย่างเปิดเผยว่าตนต้องการสิ่งใด ผมเอ็มนะครับไม่ทราบว่าพี่คนสวยชื่ออะไรครับ เอ็มยื่นมือออกไปเพื่อทักทาย ดีดี้ยื่นมือไปจับมือเขาและไม่ลืมที่จะส่งสายตาให้เขา ดีดี้จะเรียกพี่ดีดี้ก็ได้นะน้องเอ็มมาทำอะไรที่สตูดิโอแถวนี้ อ๋อผมมาถ่ายแบบให้กับทีมโฆษณาครับพอดีว่าเพิ่งมาเป็นครั้งแรกก็เลยหลงทางมาถึงชั้นนี้ อุ๊ยนายแบบหน้าใหม่และสีหุ่นเหินได้เลยนะเรา ดีดี้เดินสำรวจพร้อมกับถือวิสาสะจับกล้ามล่ำๆของเขาจากนั้นจึงบอกเขาเสียงกระเสาว่าสนใจเป็นดาราในสังกัดของพี่ไหมเอ่ย สนใจครับแต่ตอนนี้ผมต้องรีบกลับบ้านพาแม่ไปหาหมอแม่เพิ่งโทรมาเมื่อครู่ว่าปวดท้องหนักมาก สีหน้าของเอ็มเศร้าสลดลงพลอยทำให้ใจของดีดี้กังวลกับชายหนุ่มที่เพิ่งจะรู้จักไปด้วย ตายแล้วแล้วบ้านน้องอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ใกล้ๆนี่เองครับ แต่ตอนนี้ช่วงหัวค่ำแท็กซี่คงจะเต็มหมดแย่ๆหากขึ้นรถเมล์รถต้องติดมากแม่ผมต้องแย่แน่เลยครับทำไงดีครับ เอ็มบอกอย่างร้อนรนพลางกุมมือดีดี้เอาไว้คล้ายจะขอความช่วยเหลือ ใจเย็นนะเดี๋ยวพี่พาเอ็มไปส่งที่บ้านดีไหม ดีดี้เสนอตัวช่วยเหลือเพราะใจหนึ่งก็อยากสร้างบุญคุณเด็กหนุ่มเอาไว้เผื่อว่าวันหน้าจะได้เรียกใช้ง่ายๆขอบคุณพี่ดีดี้มากเลยครับ เอ็มสบตาอย่างซึ้งใจ ไม่เป็นไรจ้ะอีกหน่อยเราทั้งคู่จะไม่ใช่คนแปลกต่อแล้วจริงไหมจ๊ะ ดีดี้ฉวยโอกาสหยิกแก้มหนุ่มน้อยอย่าหยอกล้อแล้วเดินนำเขาไปที่รถของตน ระหว่างนั้นดีดี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหมายจะโทรบอกวีนัทกับเสือว่าให้รออยู่ที่สตูดิโอก่อนเดี๋ยวจะกลับมารับ พี่ดีดี้ครับเร็วเข้าเถอะครับแม่ผมจะแย่แล้ว เอ็มเร่งเร้าดีดี้โดยไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายนั้นได้โทรติดต่อถึงใครได้ จ้า จ้า ดีดี้เก็บโทรศัพท์ลงกระเป๋าคิดว่าไปครู่เดียวสองคนนั้นคงจะรอได้ คล้อยหลังดีดี้กับเอ็มถาซึ่งอยู่แอบดูสถานการณ์อยู่ที่ลับตาก็กรอกเสียงลงไปในโทรศัพท์ว่าคุณพิงกี้ครับเหยื่อติดกับแล้วสาวทอมบอยรายงาน ส่วนคนที่อยู่ปลายสายนั้นกำลังยืนดักรอวีนัทกับอยู่ที่หน้าสตูดิโอ รู้แล้วพี่ถารีบวนรถมาดำเนินการแผนขั้นต่อไปได้เลย พิงกี้สั่งผู้จัดการผ่านโทรศัพท์ริมฝีปากของเธอเหยียดยิ้มออกมาอย่างชั่วร้าย เธอรอคอยโอกาสนี้มานานแล้วโอกาสที่จะทำลายชื่อเสียงวีนัสกับเสือคู่พระนางสุดฮอตแห่งปีให้ย่อยยับภายในคืนเดียว เอ๊ะพี่ดีดี้หายไปไหนนะ วีนัสเดินออกมายืนมองหาพี่ดีดี้เขาบอกว่าจะไปคุยเรื่องงานแป๊บเดียวแต่กลับหายไปนานมาก ตอนนี้จวนเจียนจะมือเต็มทนขืนชักช้ากว่านี้รถต้องติดแน่ๆไปเอารถหรือเปล่าโทรหาสิ เสือเข้ามายืนข้างข้าฝั่งแต่เขาได้เล่นละครและท่องบทบ่อยๆทำให้เขาใช้ภาษามนุษย์ได้อย่างคล่องปาก อีกทั้งยังเข้าใจวิถีมนุษย์มากขึ้นจนเขารู้สึกว่าตนเองเป็นมนุษย์จริงๆเต็มตัวแล้ว อื้อ วีนัสกำลังค้นกระเป๋าเพื่อหยิบโทรศัพท์เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ไม่ต้องโทรแล้วล่ะนู่นผู้จัดการของเธอถูกผู้ชายหิ้วไปนู่นแล้ว พิงกี้ส่งสายตาบุ้ยป้ายให้คนทั้งคู่มองไปที่ประตูทางเข้าออกสตูดิโอ วีนัทเห็นรถของดีดี้ขับออกไปพร้อมกับเงารางๆของชายหนุ่มแปลกหน้าเธอขมวดคิ้วด้วยความสงสัยทำไมพี่ดีดี้ถึงออกไปโดยไม่บอกอะไรสักคำงั้นเราเรียกแท็กซี่กลับกันเองก็ได้ไปกันเถอะเสือ ฉันว่าไม่ดีมั้ง พิงกี้ก็ดอกยืนเชิดหน้าขึ้น วีนัทชะงักเท้าแล้วหันกลับมาถามว่า ทำไมถึงจะไม่ดี เฮ้อฉันจะบอกให้เอาบุญแล้วกันถือว่าสงเคราะห์นางเอกหน้าใหม่อย่างเธอ ตอนนี้เธอกับเสือดังมากขนาดนี้แล้วขืนไปยืนโบกแท็กซี่แบบนั้นถ้าไม่ถูกแฟนคลับรุมล้อมจนไปไหนไม่ได้ ก็อาจจะถูกแท็กซี่คุกคามยิ่งไปกันสองคนนี้ภาพหลุดในทางที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นง่ายๆวีนัทครุ่นคิดที่พิงกี้พูดก็ถูก เพราะเหตุนี้ดีดี้ถึงต้องอาสาเที่ยวรับเที่ยวส่งพวกเขาทั้งสอง เมื่อเห็นวีนัทมีทีท่าเหมือนจะเห็นด้วยในสิ่งที่ตนพูดพิงกี้ไม่รอช้าที่จะรีบผลักเธอตกลงไปในหลุมพรางจึงรีบเอ่ยว่า เอางี้เดี๋ยวฉันไปส่งเธอสองคนกลับคอนโดถือว่าช่วยลูกนกลูกกา พิงกี้บอกพร้อมกับเชิดหน้าขึ้น จะดีเหรอ วีนัทคิดหนักเธอควรจะรอพี่ดีดี้อยู่ที่สตูดิโอหรือว่าควรจะพานายเสือหาทางกลับด้วยตนเองเพราะอย่างไรเสียเธอก็ไม่ไว้ใจพิงกี้ที่จู่ๆก็เข้ามาดีด้วย ฉันว่าก่อนกลับบ้านจะแวะไปภัตตาคารที่มีอาหารรสเลิศเลิศคู่ควรกับดาราไฮโซอย่างฉันเสียหน่อย พิงกี้เอ่ยลอยๆเพราะเธอสืบมาแล้วว่านายเสือชอบกินเป็นที่หนึ่ง อาหารรสเลิศก็คือของอร่อยอร่อยสินะไปสิไปไปเสือตาลุกวาว พิงกี้กระตุกยิ้มที่มุมปากในจังหวะนั้นถาก็ขับรถวนกลับมาจอดเทียบที่ด้านสตูดิโอพอดี ใครหิวก็ขึ้นรถมาสิมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง เธอเดินนำทั้งคู่ไปขึ้นรถ เสือเดินตามไปขึ้นรถอย่างไม่รอช้าในหัวเขากำลังนึกถึงของอร่อยที่พิงกี้เอ่ยถึงช่วงนี้โหมงานหนักมากไม่มีเวลาได้ออกไปหาของกินแปลกๆใหม่ๆเลยเลิกจากกองถ่ายก็กลับไปคอนโดกินแต่อาหารสำเร็จรูปที่วีนัสซื้อมาจนเขาเบื่อเต็มทนแล้ว เดี๋ยวสินายเสือรอด้วย วีนัสรีบตามไปขึ้นรถของพิงกี้ด้วยความเป็นห่วงนายเสือ ถาหันมายิ้มให้กับพิงกี้สบตากันอย่างรู้ความหมายก่อนที่จะเหยียบคันเร่งกระชากรถออกไป บ้านน้องเอ็มอยู่ตรงไหนเราขับรถออกมาไกลมากแล้วนะ ดีดี้ถามออกมาด้วยความกังวลปนสงสัยเด็กหนุ่มบอกว่าบ้านอยู่ไม่ไกลจึงตัดสินใจรีบมาส่ง แต่พอขับรถออกมาจริงๆเอ็มก็บอกให้เขาขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้เลี้ยวซ้ายบ้างเลี้ยวขวาบ้างเลี้ยวเข้าซอยเปลี่ยววิ่งมาจนแทบจะมองไม่เห็นบ้านคนแล้ว ใกล้ถึงแล้วครับจอดข้างหน้านี่แหละครับ ขณะที่เอ่ยนั้นเอ็มวางมือลงทับมือของดีดี้จากนั้นก็ลูบไล้เพื่อให้อีกฝ่ายเคลิ้มจนไม่ระแวง ตรงนี้เหรอจะทำไมพี่ไม่เห็นบ้านใครเลยละนอกจากพงหญ้ากับต้นไม้ ดีดี้จอดรถตามคำบอกพยายามมองหาบ้านสักหลัง บ้านผมไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกครับ เสียงทุ้มเอ่ยอย่างคนเกียจคร้าน เอาอะไรยังไงเอ็ม เมื่อได้ยินดังนั้นดีดี้หันขวับกลับมามองเด็กหนุ่มรู้สึกโมโหขึ้นมานิดๆเอ็มกระตุกยิ้มเย็นที่มุมปากจากนั้นดวงตาของเขาก็วาวโรจน์ขึ้นพร้อมกับปล่อยหมัดซัดเข้าท้องดีดี้เต็มแรง พลัว อึกกะแก ดีดี้จุกจนพูดไม่ออกลูกตาสองข้างแทบจะถลนออกมาด้วยความเจ็บปวด พลัว เอ็มซัดหมัดเข้าท้องดีดี้อีกครั้งเต็มแรงพลางเอ่ยว่า ขอโทษด้วยนะครับแถวนี้ไม่ใช่บ้านผมแต่เป็นที่พักข้างทางของพี่สัก 4-5 ชั่วโมง ดีดี้เจ็บจนต้องงอตัวลงทำให้เปิดเผยจุดอ่อนตรงท้ายทอยเด็กหนุ่มจึงฟันศอกลงเต็มที่บริเวณนั้น ตุบ ดีดี้สลบฟุบลงกับพวงมาลัยรถ เอ็มแสยยิ้มที่มุมปากเขาก้าวลงจากรถพร้อมกับโทรศัพท์หานายจ้าง งานที่ให้ผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมโอนค่าจ้างส่วนที่เหลือมาให้ด้วยนะครับคุณถา ผลงานเขียนของนามปากกาย seXus ในเครือสำนักพิมพ์bunmeebooks เป็นเรื่องสั้นแนวโรมานซ์ สามารถติดตามอ่านฉบับเต็ม ได้ที่ธัญวลัยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ขอบคุณสำหรับการรับฟังขอบคุณค่ะ